คลิปนี้นะคะก็จะเป็นข้อสอบเข้าม.1 เรื่องเปอร์เซ็นต์นะคะวันนี้ครูต่ายก็จะนำวิธีการวิเคราะห์โจทย์ในเรื่องนี้นะคะมาให้เด็กๆได้ดูกันเนาะว่าเรื่องเปอร์เซ็นต์นะคะถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้เราจะวิเคราะห์อย่างไรนะคะแล้วก็จุดที่จะผิดนะคะคือตรงไหนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโจทย์ข้อนี้ไปพร้อมๆกันค่ะโจทย์บอกว่าติดป้ายราคาสินค้าไว้นะคะชนิดหนึ่งนะคะโดยคิดเอากำไร 20% ค่ะ เวลาขายจริงลดให้ผู้ซื้อ 20% นะคะเขาถามว่าข้อใดสรุปถูกต้องนะคะอ่ะจุดที่จะผิดเลยก็คือจุดนี้ค่ะข้อ1ช้อยข้อ1เนี่ยผิดแน่ๆเพราะว่าเขาบอกว่าเท่าทุนพอดีเด็กๆจ๋าฟังครูต่ายแบบนี้นะถ้าเกิดเราจะติดป้ายราคาสินค้าเนี่ยนะคะเป็นราคาที่เป็นราคาติดป้ายราคาสินค้าเนี่ยเราจะคิดจากต้นทุน แต่เวลาเราขายจริงแล้วเวลาเราลดเนี่ยเราจะลดจากราคาป้ายเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเงินคนละก้อนกันนะคะเป็นเงินคนละก้อนกันหนูไม่สามารถตอบเท่าทุนได้นะลูกนะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวข้อนี้เราจะมาคิดกันค่ะว่ามันกำไรหรือขาดทุนยังไงนะคะอ่ะอันดับแรกเด็กๆจะต้องรู้ก่อนเนาะในข้อนี้เขาไม่ได้มีราคาต้นทุนให้หนูเลยว่ามันคือกี่บาทเพราะฉะนั้นลูกต้องกำหนดเองค่ะกำหนดให้ทุนเวลาเราคิดเรื่องเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่ะลูกเราก็จะกำหนดทุนเป็นอะไรได้เลยกำหนดทุนเท่ากับ100บาท นะคะ100บาทคือราคาต้นทุนของเราง่ายที่สุดนะคะถ้าเราเจอโจทย์ที่ไม่มีตัวเลขที่เขาให้ ต้นทุนมาคือกี่บาทให้หนูกำหนดว่าทุนคือ100บาทนะคะอ่ะทุนคือ100บาททีนี้เขาบอกว่าเขาเอากำไร 20% นะคะสำหรับกำไร 20% คือทุน100แสดงว่ากำไรกี่บาทลูกกำไรก็จะเป็น20บาทแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราติดป้ายไว้เราจะต้องติดป้ายไว้กี่บาทลูก ก็เป็นราคาต้นทุนบวกกับกำไรเพราะฉะนั้นเราจะติดป้ายอยู่ที่120บาทค่ะ โอเคนะนี่คือราคาป้ายที่เขาติดไว้นะคะกำหนดว่าคือ120บาทแต่เวลาขายจริงลดให้ผู้ซื้อ 20% ลดคือลดจากไหนสิ่งที่สำคัญลูกต้องรู้ลดราคาลดจากไหนลูกลดราคาต้องลดจากไหนถ้าตอบจากทุนนี่คือผิดเลยนะต้องลดจากป้ายค่ะ หนูต้องเวลาลดราคาไปซื้อของเนี่ยเขาลดจากป้ายเนาะก็แสดงว่าลดราคาจากป้ายที่เราติดไว้ลดไป 20% แสดงว่าขายกี่เปอร์เซ็นต์คะลูก ขายที่ 80% ของ ป้าย นะคะ โอเคงั้นเรามาคิดว่าไอ้เจ้า 80% ของป้ายเนี่ยมันคือกี่บาท 80% ของป้ายคือ80ส่วน100คูณด้วยราคาป้ายก็คือ120บาท เพราะฉะนั้นลูกสามารถตัดได้นะคะตัด0บน1 0ล่าง1 0บน1 0ล่าง1นะคะ โอเคเรียบร้อยแล้ว8คูณ12เหลือ8คูณ12เป็น96บาท เด็กๆจ๋าเมื่อกี้จำต้นทุนได้ไหมลูกทุน100ขาย96ขายได้น้อยกว่าทุนแสดงว่าข้อนี้เป็นไงลูกขาดทุนนะคะขาดทุนกี่บาทขาดทุนก็คือ100ลบกับ96ก็จะเป็นขาดทุนไป4บาทแต่ไอ้เจ้าข้อนี้เรากำหนดต้นทุนคือ100บาทขาดทุน4บาทแสดงว่าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็คือเท่าไหร่ลูก 4% นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ขาดทุนที่ 4% นะคะตอบช้อยข้อที่2ค่ะโอเคนะคะถ้าต้นทุนของเราคือ100บาทถ้าเราขาดทุนไป4บาทก็คิดเป็น 4% นั่นเองเพราะฉะนั้นจุดที่เด็กๆจะผิดก็คือ1ห้ามตอบเท่าทุนนะเพราะว่าราคาที่เรา ติดป้ายไว้มันคือราคาทุนนะคะคิดจากราคาทุนแต่ว่าถ้าเป็นลดราคาเราจะลดจากราคาป้ายมันคือเงินคนละก้อนกันนะคะคนละส่วนกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในโจทย์ข้อนี้เนาะก็อยากให้เด็กๆนะคะไปทบทวนนะคะวิธีการคิดโจทย์นะคะเพราะว่าก็มักจะออกข้อสอบเข้าม.1 เป็นประจำเลยนะคะและสำหรับใครที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยอยากที่จะเรียนรู้วิธีการทำโจทย์ลักษณะแบบนี้นะคะตอนนี้ครูต่ายเปิดคอร์สเนาะไม่ว่าจะเป็นคอร์สป.4 ป.5 นะคะเศษส่วนทศนิยมร้อยละนะคะหรือว่า ข้อสอบเข้าม.1 นะคะพิชิตข้อสอบเข้าม.1 เปิดรับป.5 ป.6 นะคะก็จะเรียนเรื่องที่จะติวสอบเข้าม.1 เนาะใครสนใจนะคะสามารถทัก inbox ได้เลยนะคะแล้วก็ผู้ปกครองที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะหรือว่าน้องๆที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าอยากที่จะแชร์เก็บไว้ดูนะคะสามารถแชร์เก็บไว้ทบทวนได้เลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ